สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวคราวกิจกรรมต่างๆของกลุ่มทรูตลอดเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมากันนะคะ เริ่มต้นกันด้วยเครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มเทเลนอร์ประกาศการพิจารณาสร้างความร่วมมืออย่างเท่าเทียมกัน โดยการสนับสนุนให้ True และ DTAC ตั้งเป้าปรับโครงสร้างธุรกิจ สู่การเป็นบริษัท tech company ภายใต้ยุทธศาสตร์เทคโนโลยี Hub พร้อมเสริมธุรกิจเทคโนโลยีใหม่ สร้าง digital ecosystem และกองทุนสตาร์ทอัพเพื่อสอดรับกับยุทธศาสตร์ประเทศไทย 4.0 ผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีระดับภูมิภาค กลุ่มทรูร่วมกับไปรษณีย์ไทย ทดลองการขนส่งยาและเวชภัณฑ์ ด้วยนวัตกรรมบินโดรนผ่านเครือข่ายอัจฉริยะ True 5G สำหรับผู้ใช้บริการ True Health พร้อมเปิดโครงการ True คุ้มถึงบ้าน ที่มีบุรุษไปรษณีย์ทั่วประเทศ มาให้บริการเติมเงินมือถือ ซื้อเน็ตเสริม รวมถึงจำหน่ายซิมมือถือ นำร่องใน 2 จังหวัดได้แก่ระยองและราชบุรี True Coffee เนรมิตแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เอาใจ Coffee Lover พลิกโฉมสู่ Roastery and Bakery Cafe โดดเด่นด้วยนวัตกรรมที่เป็นมากกว่าร้านกาแฟ ที่ True Coffee Flagship Store Center Point สยามสแควร์ True รุกวงการ FMCG เปิดตัววิตามินวอเตอร์ น้ำผสมวิตามินและแร่ธาตุ โดยมีมิก้าชูนวลศรีมาเป็นพรีเซนเตอร์ ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven และ True Coffee ทุกสาขา กลุ่ม True เผยโฉมสตาร์ทอัพดาวรุ่งศักยภาพสูง 4 ทีมสุดท้าย ที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบ Hackathon ในโครงการ True 5G Tech Sandbox True 5G ผนึกจังหวัดภูเก็ต ZTE และสตาร์ทอัพยักโกนำเครือข่ายอัจฉริยะ True 5G พร้อมยกทัพโซลูชันแบบจัดเต็ม สร้างวิถีใหม่ของการท่องเที่ยว นำร่องโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์บีชรีสอร์ทภูเก็ต ท่าเรือฉลอง และบนเกาะราชาใหญ่ โลตัสผนึกกลุ่ม True เปิด Smart Living Tech Power by True แห่งแรกในไทย ที่โลตัสสุขุมวิท 50 พลิกโฉมที่อยู่อาศัยสู่บ้านอัจฉริยะ ยกระดับความสุขความบันเทิง ด้วยกล่อง True ID TV โฉมใหม่ที่ล้ำไปอีกขั้น พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ รักบ้าน ที่ได้สแตมป์อภิวัตเป็นพรีเซนเตอร์ True 5G เล่นใหญ่ Big Family Big Happy แชทสนุกส่งความสุขสะใจกว่ากับ Line Big Sticker ก้าวมาสู่ยุคใหม่กับ True ไปด้วยกัน โหลดเลยวันนี้ถึง 29 ธันวาคม 2564 เท่านั้น มูลนิธิสานอนาคตการศึกษาจัดประชุมวางแนวทางการดำเนินงานมูลนิธิประจำปี 2564 พร้อมต้อนรับ 13 พันธมิตรใหม่รุ่นที่ 3 อย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังจัดอบรมโครงการผู้นำเพื่อการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ประจำปี 2564 ในรูปแบบออนไลน์แก่ผู้นำรุ่นใหม่กว่า 1,200 คน ผู้บริหารและเพื่อนพนักงานกลุ่มทรูร่วมใจปลูกต้นไม้กว่า 24,000 ต้น ในโครงการทรูรวมใจปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรที่ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ True GS มอบกล่องธารน้ำใจในโครงการแชร์รักปันสุขปีที่ 3 รายได้ส่วนหนึ่งจากทุกการช็อปตลอดเดือนตุลาคม มอบให้กับมูลนิธิ Let's Be Heroes เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19 และน้ำท่วม กลุ่ม True มอบรางวัลพิเศษแก่ Gen Z Ambassadors ที่ได้คะแนนสูงสุดของประเทศจำนวน 4 ราย จากโครงการ From Gen Z to be CEO วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกลุ่ม True จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ในสถานศึกษา True Touch Customer Experience Academy ภายใต้โครงการ Contact Center Anywhere True ปลูกปัญญาร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์จัดแนะแนวทางการศึกษาต่อระดับ ปวช และ ปวส รวมถึงช่องทางการขอรับทุนการศึกษาให้กับเยาวชนสถานสงเคราะห์ 160 คน และบุคลากร 62 คน จากสถานสงเคราะห์ 16 แห่ง True 5G จับมือสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย ดึงนวัตกรรมปองบอทหุ่นยนต์ฝึกปิงปองอัจฉริยะตัวแรกในประเทศไทย เป็นซุปเปอร์โค้ชคนใหม่ เสริมศักยภาพนักกีฬาเทเบิลเทนนิสไทย True ปลูกปัญญาจัดกิจกรรม True ปลูกปัญญา TCAS School Tour ออนไลน์ ดึงสุดยอดติวเตอร์ มาให้ความรู้แก่น้องๆนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแบบเรียลไทม์ผ่าน True V Room กรุงเทพมหานครร่วมกับหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย มอบโล่เพื่อแสดงความขอบคุณ แก่เครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มทรู ในฐานะพันธมิตรผู้สนับสนุนโครงการ ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ประกาศผล DJSI ปี 2564 ทรูได้คะแนนสูงสุดของโลก ในกลุ่มโทรคมนาคมเป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน ครองแชมป์ยาวนานต่อเนื่องสูงสุด 4 ปีซ้อน และคงสถานะสมาชิก ดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์ 5 ปีซ้อน กลุ่มทรูคว้ารางวัลองค์กรที่น่าทำงานมากที่สุดในเอเชียปี 2021 จาก HR Asia ประเทศมาเลเซียต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 อีกทั้งยังคว้ารางวัล Best Employer Brand on LinkedIn จากหมวดรางวัลด้าน Talent Awards จากเว็บไซต์ linkedin.com เครือเจริญโภคภัณฑ์มอบ 2 รางวัลความยั่งยืนดีเด่น CP for Sustainability Award 2021 ด้านการบริหารจัดการนวัตกรรม และด้านการศึกษาแก่กลุ่มทรู ทรูรับรางวัลดาวรุ่งด้านความยั่งยืน ในกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงกว่า 100,000 ล้านบาท จาก SET Award 2021 กลุ่มทรูรวมพลังบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ตามโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ทำความสะอาดปรับปรุงทัศนียภาพบริเวณทางเดินเท้า ถนนรัชดาภิเษกหน้าตึกทรูทาวเวอร์ และคลองยายสุนให้สวยงามสะอาดตายิ่งขึ้น